เรื่องราวทั้งหมดนี่หมายความว่าจังใด ศิลาที่สร้างก่อสร้างได้โยนถิ่มย้อนบ่มีค่า ก็ยังได้กลายเป็นศิลามุมเอก ผู้ใดที่ล้มทับศิลาผู้นั้นสิต้องแตกหักไป แล้วถ้าหากว่าศิลานั้นตกทับผู้ใด ผู้นั้นสิแหลกละเอียดไป
อาจารย์ เฮาฮู้ว่าท่านเว้าแล้วก็สอนแต่ความจริง ท่านบ่ได้เห็นแก่ยศถาบรรดาศักดิ์ของผู้ใด แต่ว่าท่านสั่งสอนทางของพระเจ้าต่อมนุษย์อีหลี บอกให้ฟังแหน่ ว่าการเสียภาษีให้แก่จักรพรรดิโรมันนั้นขัดต่อกฎหมายของซุมเฮาบ่
ระวังเด้อ เขาอยากสิแกล้งพระองค์
ให้เฮาเบิ่งเงินเหรียญหนึ่ง คำเขียนกับรูปในเงินนี่แม่นของไผ
ซีซาร์
ของของซีซาร์ก็คืนให้แก่ซีซาร์ ของพระเจ้าก็ให้แก่พระเจ้า
ลาวตอบว่าจังใดล่ะ